พุทธประวัติ บทที่ 4 เสด็จออกบรรพชา พระสิทธัตถราชกุมารเสวยสุขสมบัติ อยู่ในฆราวาสสมบัติจนพระชนมายุได้ 29 พรรษา ต่อแต่นั้นก็เสด็จออกบรรพชา ประพฤติพระองค์เป็นบรรพชิต แสวงหาสัมมาสัมโพธิญาณ สมตามคำทำนายแห่งมหาบุรุษลักษณะพยากรณ์ มูลเหตุที่ทำให้พระสิทธัตถราชกุมารเสด็จออกบรรพชานั้น พระคันธรจนาจารย์กล่าวไว้สองนัยดังนี้ 1. กล่าวตามในมหาปทานสูตร แห่งพระบาลีสุตตันตปิฎกทีฆนิกายมหาวรรค ซึ่งอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 10 ว่า ได้ทรงทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่คือ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ อันเทวดาแสร้งนิมิตไว้ในระหว่างทาง เมื่อคราวเสด็จประพาสพระอุทยาน ถึงสี่วาระโดยลำดับกัน เมื่อได้ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสามข้างต้น คือคนแก่ คนเจ็บ และคนตาย ก็ทรงสังเวชสลดในพระหฤทัย เพราะเป็นสิ่งที่พระองค์ไม่เคยพบเห็นมาแต่ก่อน ครั้นได้ทอดพระเนตรเห็นสมณะเข้า ก็ทรงคิดพอพระทัยในการบรรพชา ข้อ 2 กล่าวตามในปราสราสิสูตร แห่งพระบาลีสุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกาย มูลปัณณาส ซึ่งอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 12 ว่า ทรงปรารภความแก่ความเจ็บความตาย อันครอบงำมหาชนอยู่ทุกคนไม่ล่วงพ้นไปได้ เพราะโทษที่ไม่ได้รับคำสั่งสอนของนักปราชญ์ และทรงระลึกถึงพระองค์ว่าจะต้องเป็นไปอย่างนั้น จึงควรที่จะแสวงหาเครื่องพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายทั้งสามในนี้เสีย ครั้นแล้วทรงดำริต่อไปว่า สภาวะทั้งปวงย่อมมีของที่เป็นข้าศึกแก่กัน เช่น มีร้อนแล้วก็มีเย็นแก้ มีมืดแล้วต้องมีสว่างแก้ บางทีอาจจะมีอุบายแก้ทุกข์ทั้งสามอย่างได้บ้าง ก็การที่จะแสวงหาอุบายเครื่องแก้ทุกข์ทั้งสามข้อนั้นเป็นของยากยิ่ง ซ้ำยังอยู่ในฆราวาสวิสัยอันเป็นที่คับแคบ และเป็นที่ตั้งแห่งอารมณ์อันทำใจให้เศร้าหมอง ดุจเป็นที่มาแห่งธุลี การบรรพชาเป็นช่องว่างพอที่จะแสวงหาอุบายเป็นเครื่องแก้ทุกข์นั้นได้ เมื่อทรงปรารภดังนี้แล้ว ก็ทรงมีพระอัธยาศัยน้อมเข้าไปในการบรรพชา แต่อย่างไรก็ตาม ความเห็นของพระอาจารย์ทั้งสองในนั้น ก็ลงรอยเป็นอันเดียวกันว่า พระมหาบุรุษทรงเสด็จออกบรรพชา เพราะปรารภถึงความเกิด ความแก่ และความตาย และเสด็จออกบรรพชาจากศากยบุตร เมื่อพระชนมายุ 23 พรรษา ส่วนเวลาเสด็จออกบรรพชาของพระมหาบุรุษตามที่ท่านแสดงไว้มีสามนัย ดังนี้ 1. พระมัชฌิมภาณกาจารย์ คือพระอาจารย์ผู้สังคายนาพระบาลีมัชฌิมนิกาย แสดงไว้ว่า ในเวลาที่พระองค์ยังหนุ่ม มีพระเกศาดำสนิทดีอยู่ เสด็จออกซึ่งพระพักตร์ของพระมารดา คือนางประชาบดี และพระบิดาซึ่งทรงรักใคร่มาก ไม่ปรารถนาจะให้เสด็จออกบรรพชา มีพระพักตร์อันอาบด้วยน้ำตาและพระเนตร ทรงโศกเศร้ากันแสงอยู่ พระองค์ทรงปลงพระเกศาอันดำสนิทและพระมัสสูนั้นเสีย แล้วทรงครองผ้ากาสาวะอธิษฐานเพศเป็นบรรพชิตในที่นั้น 2. พระอรรถกถาจารย์แสดงว่า เสด็จหนีออกในเวลากลางคืน ทรงม้ากัณฐกะ มีนายฉันนะตามเสด็จ ครั้นถึงฝั่งแม่น้ำอโนมา ตรัสสั่งนายฉันนะให้นำม้ากลับ ส่วนพระองค์ทรงตัดพระเมาลีด้วยพระขรรค์ อธิษฐานเพศบรรพชิตในที่นั้น 3. เสด็จออกสรงน้ำศักดิ์สิทธิ์ชลาลัย ตามความนิยมของผู้ปรารถนาในจักรพรรดิราช แล้วไม่เสด็จกลับคืน ครอบครองราชสมบัติอีก ทรงแสวงหาอุบายเครื่องแก้ทุกข์สามอย่าง พระเมาลีของพระองค์ตามที่ท่านแสดงไว้มีสองนัยดังนี้ 1. พระมัชฌิมภาณกาจารย์แสดงว่า ทรงปลงพระเกศาและพระมัสสุเสียทั้งสิ้น แปลว่าโกนเสีย ความในข้อนี้ตรงกับเรื่องที่พระนันทพุทธอนุชา มีรูปร่างคล้ายพระพุทธองค์เดินมา ภิกษุทั้งหลายเห็นเข้านึกว่าเป็นพระบรมศาสดาจึงลุกขึ้นยืนรับ แต่ครั้นเข้ามาใกล้จึงรู้ว่าเป็นพระนันทพุทธอนุชา 2. พระอรรถกถาจารย์แสดงว่า ทรงตัดด้วยพระขรรค์ในคราวเดียวเท่านั้น พระเกศาเหลือยาวประมาณ2 องคุลี แล้วทรงม้วนกลมเป็น ทักษิณาวัตร ตั้งอยู่เท่านั้นไม่ยาวขึ้น อีกตราบเท่าเข้าสู่วาระเสด็จดับขันธปรินิพพาน ความในข้อนี้ตรงกับพระพุทธรูปโบราณ มีพระเกศมาลาเป็นตัวอย่าง ซึ่งมีพระเกศาสูง ดูเป็นที่เกล้าพระเมาลี ผ้ากาสายะหรือผ้ากาสาวะ คือผ้าที่ย้อมด้วยรสฝาดอันเกิดแต่เปลือกไม้ สีเหลืองหม่นเป็นของบรรพชิตพวกอื่นใช้เหมือนกัน เดิมมีเพียงสองผืน คือ 1. ผ้าอุตราสงค์ คือผ้าห่มหรือจีวร 2. ผ้าอันตราวาสกหรือผ้านุ่ง หรือสบง ต่อมาทรงอนุญาตให้ใช้ผ้าทาบซึ่งเรียกว่าสังฆาติ เข้าอีกผืนหนึ่ง เป็นสามผืนด้วยกัน เรียกว่าไตรจีวร เมื่อคราวเสด็จออกบรรพชานั้น ตามคำของพระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า คติการะพรหมนำมาถวายพร้อมกับบาตร ปัญจวัคคีย์ออกบวช ฝ่ายโกณฑัญญพราหมณ์ผู้เป็นหนึ่งในพราหมณ์8 คน ที่เคยร่วมคณะถวายคำทำนาย พระลักษณะของมหาบุรุษ ซึ่ง ยังมีชีวิตอยู่เพียงคนเดียว ได้ทราบข่าวว่า พระมหาบุรุษเสด็จออกบรรพชาแล้วก็ดีใจ เพราะตรงกับคำทำนายของตน จึงรีบไปหาบุตรของเพื่อนพราหมณ์ทั้ง7 คน ชักชวนให้ออกบวชด้วยกัน แต่บุตรพราหมณ์ทั้ง7 คน หาได้พร้อมใจกันทั้งหมดไม่ ยินดีออกบวชเพียง4 คน คือ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสคิ รวมโกณฑัญญะด้วยรวมเป็น5คน จึงได้นามว่าปัญจวัคคีย์ แปลว่าพวกห้า เพราะมีจำนวน5คน ชวนกันออกสืบหา ติดตามพระมหาบุรุษไป จบบทที่ 4 โปรดติดตามบทที่ 5 ซึ่งจะว่าด้วยการตรัสรู้ และพระองค์ต้องเผชิญกับอุปสรรคและปัญหาอะไรบ้าง ขอเชิญติดตามในตอนต่อไปครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ